สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมกีฬาสเก็ตบอร์ด downhill วันนี้จะมาสอนเทคนิคนะครับ ล้มยังไงให้เจ็บน้อยที่สุดหรือว่าไม่เจ็บเลย สิ่งที่ผมแนะนำต่อไปนี้นะฮะไม่ใช่ผมจะมาแนะนำเองนะนี่ครับผมท่านประธานเอ้ยประธานเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการล้มของสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด downhill เนี่ย อุปกรณ์ safety ที่ทำไม่ให้เจ็บเนี่ยพี่แทนมีหนึ่ง
ถุงมือเลยครับ อันดับแรกถุงมือกับ
เออ
กับหมวก
อ๋อแว่นตาไม่ใช่แว่นตาแล้วแต่ถุงมือกับหมวกกันน็อกอ้าว
อ่าถุงมือกับหมวกหลักๆเลย
นี่
อ่า
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
แนะนำเป็นเต็มใบครับ มันจะได้ save คาง save อะไรเราด้วย
นะใครที่ มือใหม่ควรจะใช้แบบนี้
อ่า แล้วก็เข่า
เข่า
มีศอกด้วยก็ดีครับ
ศอก
อ่า
สนับศอกนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่สนับศอกแบบพี่นัทเนี่ยก็คือการล้มของ downhill เนี่ยผมคิดว่าร่างกายเรามันลงพื้นเยอะมากนะ
ใช่ใช่
ดูพื้นก่อนพื้นที่เราเล่นกันวันนี้ฮะเป็นพื้นยางมะตอย
ฮะ
กับมีอีกพื้นหนึ่งพื้นคอนกรีตเนาะ
พื้นคอนกรีตพื้นคอนกรีต
อันไหนมันอันตรายกว่ากันคิดว่า
คอนกรีตอันตรายกว่าครับ มันจะลื่นกว่า แล้วก็ไม่ไม่ค่อยหนึบ แล้วก็เวลาล้มเนี่ยจะเจ็บมาก
อ๋อ อ่าล้มจะเจ็บมาก
อ่า เลยแล้วกัน
เอา
สมมุติเนี่ยเราลงเราลงจากเนินเร็วๆเนี่ยครับ
อืม ดูแผ่นอยู่แบบนี้ลักษณะแผ่นอย่างนี้แต่ไม่ต้องเหยียบก็ได้
อ่า อ่า
อ่า
อ่าปึ๊บเวลาลงเร็วๆเนี่ยสมมุติคนมือใหม่
มือใหม่
เชื่อทำไงแล้วทำไม่ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แนะนำให้ นั่งก่อนครับ
นั่งเลย
นั่ง แล้วถ้าเรามีถุงมือ
อ่า
แล้วก็ล้มไปอย่างนี้ มันมัน
โดยใช้อุปกรณ์
ใช่ คือถ้าคนไม่มีเข่าไม่มีอะไรอะ
อ่า
ลงไปกองเลยครับ มันจะลดแรง กระแทกได้เยอะกว่า
อืม
ยืน ถ้ายืนเนี่ยล้มเนี่ยคือหัวฟาดเลยใช่ไหม
อ๋อ
แล้วถ้าเรานั่งเนี่ย เราล้มไปอย่างเงี้ยก็คือมันยังเป็นตูดยังเป็นเข่าอะไรที่มันแบบเจ็บน้อยกว่า
ก็เหมือนเรา อ่า
อ่า แต่ถ้าเรายืนเนี่ย มันก็จะฟาดไปเลย
เออเออ
อ่า
มันเหมือนแบบว่ายิ่งสูงมันก็ยิ่งเจ็บอะถ้าเรายืนอะพอต่ำๆปุ๊บเราสามารถแบบถูไปกับพื้นด้วยอุปกรณ์โปรเทคพวกนี้
ใช่ อ่า ใช่ แล้วถ้าเรามีเข่าเนี่ย
อ่า
เราล้มปุ๊บใช่ไหมเราล้มปุ๊บเราก็ ยัน
เออเว้ย
ชันเข่าไปเลย
ยันอย่างเงี้ย
ปึ๊บ
อ๋ออย่างเงี้ยเลย
อ่า อ่า
มันก็จะไหล
ใช่ ก็ไหล แล้วก็ถ้าไม่มีเข่าก็ยันไปอย่างนี้
อ๋อใช้รองเท้าเอา
อ่า ใช้รองเท้าขูดไปเลย
เออ
ถูไปเลย ยันเอา
อันนี้มันก็ต้องฝึกเหมือนกันนะเนาะ
อ่า ใช่ใช่
เอามาดูใกล้ๆก่อนเนี่ยถ้าเป็นเข่าจริงๆอ่ะ
อ่า อืม
เป็นเข่าจริงๆเนี่ยโอ้โหแหกนะครับดูรอยเนี่ยดูรอยเลย
ใช่ ใช่ใช่
ดูปลั๊กเนี่ยดูปลั๊กการถูกกับพื้นเนี่ย
อ่า
โอ้ย ก็นี่
แนะแนะนำให้นั่ง
แนะนำนะที่พี่แทนบอกก็คือให้นั่งแล้วก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดลง
ท่าหมาท่าหมา
ก็จะไม่เจ็บ แต่ก็เจ็บแต่ก็เจ็บน้อย
อืม
หรือถ้าเอาตูดลงเป็นไงพี่โอม
นี่ไง
ดูครับ
อุบาทสัตว์เลย
อันนี้เป็นกางเกงเฉพาะนะฮะ เฉพาะใส่เที่ยวอ่ะไม่ได้ใส่เล่น
หมดสเตย์แล้วเนี่ย
แนะนำให้นั่ง
นี่
ล้มลงไปกองเลย
ถ้าท็อป
ลงไปกองยังไงก็ได้ถ้าไม่มี
เจอแล้ว
อืม
safety ก็เอาตูดลง
ถ้าเรา
อืม
เจ็บน้อยที่สุดครับ
โคแมนตอนที่เราโคแมนแล้วเราสไลด์
เจ็บน้อยที่สุด
อ่า
ลงไปอ่ะ
มันเจ็บอยู่แล้วล่ะ
อืม
เราจับใช่ป่ะ
แต่ว่า ให้เลือกให้เจ็บน้อยที่สุด
แล้วเราปล่อยให้
อืม
ก็คือการใส่อุปกรณ์ป้องกันพวกนี้แหละ
ไหล่เนี่ย ไหลไปตามแรงของพักหลังที่มัน
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคแล้วก็การล้ม
สไลด์ มันก็จะตูด
คือจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจล้มนะเราไปแอบถ่ายตอนที่เขาล้มมาเดี๋ยวดูเทคนิคกันว่า
เรียกว่าตูดมันจะเลย เข้าใจความหมายไหม
ล้มยังไงให้เจ็บน้อยที่สุดครับ
เผื่อสมมติลงสไลด์เสร็จปุ๊บ
ครับผมคลิปนี้ก็สำหรับแนะนำการล้มที่ถูกต้องนะครับยังไงก็ไปลองฝึกกันดูนะครับฝากติดตาม Step Outdoor ด้วยนะครับกับกิจกรรม Outdoor มากมายนะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนนะฮะไม่มีอะไร
อือฮึ
ขอหนึ่งมุกครับพี่นะ
ก็ เอา
คำคมดีกว่า
เดี๋ยวดิ ตัดก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวตัด
อันนั้นเหรอ
เออ
อยากจะทิ่มแต่ก็นิ่มเหลือเกิน
ครับผมสำหรับวันนี้อยากจะนิ่มแต่ก็นิ่มเหลือเกิน
ครับ
วันนี้คนละวันละหนึ่งคำคมอ่ะจากพี่นัทนะฮะ
บายบาย
บาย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 บู